ก็ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ก็จะพามา ดูวิธีการเอาต้นกล้าใส่ถ้วยปลูกเพื่อจะเอาไปปลูก อันนี้จ้ะต้นกล้าของเรา ก็จะได้ลักษณะนี้ จ้ะต้นกล้าที่ครบอายุ 14 วันจะเอาลงปลูกวันนี้ก็จะมีลักษณะนี้ต้นกล้าสวยๆนี่จ้ะต้นกล้าสวยๆก็จะลักษณะนี้เลย เราก็จะมาเอาต้นกล้าใส่ถ้วยปลูกกัน ฟองน้ำมันจะมีขอบฟองน้ำอยู่เราก็ดึงขอบฟองน้ำออกจ้ะ นี่ ดึงขอบฟองน้ำออกทิ้งเลย จ้ะ แล้วเราก็ทำการแยกต้นกล้าออก เป็นลักษณะนี้ต้น ไอฟองน้ำหนึ่งมันจะมี96ต้น เราก็จะ ฉีกแยกฟองน้ำออกลักษณะนี้จ้ะ แยกออกลักษณะนี้เลย แยกออกให้เป็นต้นไข่ต้นมันลักษณะนี้ แล้วเราก็เอาถ้วยปลูกมาใส่ เราจะใส่ด้านล่างของถ้วยนี่จ้ะ ใส่ไปก็จะ ได้ลักษณะนี้ จะได้ลักษณะต้นกล้าอย่างนี้เลย แล้วก็ ทำไป เรื่อยๆจ้ะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเอาไปลงปลูกในกล่องที่เราเตรียมน้ำ ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าเราก็เอามาใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B แล้วก็เตรียมไว้แล้วอันนี้เราก็มาเตรียมต้นกล้า เราก็มาเตรียมต้นกล้าเพื่อจะไปปลูกกัน เราก็แยกออก ลักษณะนี้เลย แยกออกไปเลยจ้า ฉีกฟองน้ำจ้ะ ฟองน้ำเขาจะมีรอยมาให้เราก็ฉีกออกลักษณะนี้ จ้ะ ฉีกออกลักษณะนี้เลย เราก็เอาใส่ถ้วยปลูกใส่จากด้านล่างขึ้นบนก็จะได้ลักษณะนี้ เราก็จะทำไปอย่างนี้เรื่อยๆจนหมดแล้วเราก็จะเอาไปลงปลูกกันที่เราเตรียมน้ำไว้ในคลิปที่แล้วนี่จ้ะ ในคลิปที่แล้ว ลักษณะนี้ ก็ จะขอแนะนำคนไหนที่ปลูกผัก ก็จะแนะนำว่า ให้เอาต้นกล้าลงปลูกเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าต้นกล้าจะแข็งแรง จะแข็งแรงแล้วก็โตเร็ว เราจะไม่ให้ต้นกล้าอยู่ใน ฟองน้ำลักษณะนี้เกิน 14 วันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิน 14 วันแล้วน้องจะโต แล้วก็ จะมีการยืด หาแสง ยืดหาแสงเพื่อน้องจะ อยากได้รับแสงแดดเพื่อการมาสังเคราะห์แล้วก็จะเจริญเติบโตของผัก ก็แนะนำว่าให้ ครบ 14 วันให้แยกออกจากฟองน้ำ ที่เราเอาลอยกินน้ำปุ๋ย ถ้าคนไหน กล่องปลูกไม่พอโรงเรือนไม่พอหรือว่ารอกล่องปลูก จากการเก็บผักขาย เราก็แนะนำให้เอาไปไว้ในอนุบาล2ได้ อนุบาล2ก็ได้ แต่เราจะไม่แนะนำให้เอาไว้ในฟองน้ำ เกิน 14 วัน เพราะว่า ใบจะชนกัน แล้วก็ น้องก็จะทำการยืดหาแสง แล้วก็จะทำให้ต้นกล้ายืด พอต้นกล้ายืดแล้ว ฟอร์มจะไม่สวย แล้วต้นกล้าก็จะไม่แข็งแรง เราก็เจอ เหตุการณ์แบบนี้มาหลายรอบ เพราะว่า แยกต้นกล้าออกช้า ต้นกล้าไม่แข็งแรงบ้าง แล้วก็ เวลาเอาไปลงปลูก ต้นกล้าอ่อนแอ มีการเสียหาย ก็ทิ้งไปหลายรอบเหมือนกัน ก็อยากจะแนะนำว่า ให้ รีบแยก ต้นกล้าออกจากฟองน้ำ ไม่ให้เกิน 14 วัน เราก็เอาไปไว้ในอนุบาล2ได้ เพื่อชะลอการ ปลูก ชะลอกล่องปลูก นี่จ้ะ เราก็จะทำไปแบบนี้เรื่อยๆ ไปใส่ถ้วยไปแบบนี้จะได้ลักษณะนี้ รากก็จะแข็งแรงประมาณนี้ เราลงปลูกเร็ว ผักของเราก็จะโตเร็ว แล้วก็จะทนต่อสภาพอากาศ ก็จะทนต่อสภาพอากาศบ้านเรา บ้านเราก็เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวจ้ะ ยิ่งเป็นมินิคอส คอสจะ ปลูกยากมาก เพราะว่า ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนจัด น้องก็จะมีอาการโรคใบไหม้ หรืออีกอย่างจะเรียกว่าโรคทิปเปอร์ ที่เจอปัญหาบ่อย เจอปัญหามาก ก็คือคอสกับมินิคอส คอสกับมินิคอสก็จะเป็นผักที่โตเร็ว โตเร็วมาก แต่ก็ปลูกยากพอสมควร เพราะว่าน้องจะมีปัญหาเรื่องยอดไหม้ น้องก็มีปัญหาเรื่องยอดไหม้ เพราะว่าอากาศสภาพก็เป็นใจไหม อากาศร้อนจัดไหม ถ้าเกิดว่าไม่ได้แดดน้องก็จะยืด ฟอร์มไม่สวย ทรงไม่สวย ลักษณะนี้ ก็เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่นิดนึง ก็แต่หน้าหนาวนี้ก็ผักก็จะปลูกง่าย โตเร็ว ไม่มีโรคอ่ะ ก็แนะนำใครอยากปลูกผักสลัดหน้าหนาวก็เชิญชวนได้เลย ปลูกได้เลย ก็จะทำลักษณะนี้เรื่อย แล้วเราก็จะเอาไปลงปลูกในกล่องที่เราเตรียมน้ำไว้แล้ว นี่จ้ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ วน ทางเราก็จะเพาะเม็ดอาทิตย์ละ1ครั้ง เพื่อจะได้ให้มีผักออกทุกอาทิตย์ หรือถ้าเกิดอย่างช้าก็รอผักสัก สมมติว่าเราเก็บผักขายรุ่นนี้แล้วผักไม่พอก็จะประมาณอีก1อาทิตย์ผักรุ่นต่อไปก็จะทยอยโตขึ้นมาก็จะเก็บได้นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะทำไปเรื่อยๆจะประมาณนี้เลยจ้ะ จะประมาณนี้เลย ก็คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการเอาต้นกล้าลงถ้วยปลูกก็จะประมาณนี้นี่จ้ะ ใครที่อยากปลูกผักสลัดไว้กินก็สนอกสนใจก็ปลูกได้ คลิปนี้ก็จะพามาดูการเอาผักสลัดลงถ้วยประมาณนี้ ประมาณนี้เลยจ้ะ ก็ถ้าเกิดใครอยากปลูกผักสลัดก็จะมีคลิปวิธีการเพาะเมล็ด จะมีคลิปวิธีการเอาน้ำปุ๋ย เอาปุ๋ยใส่กล่องว่าเท่าไรอะไรยังไงก็ขอให้ไปย้อนดูในคลิปหลังๆ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ